เปิดโฉมหน้าหวานใจสาวหล่อนุ่นดารัณที่คบมานานถึง 9 ปีเข้ากันได้ดีกับลูกๆ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนุ่นดารัณ ฐิตกวินหรือชื่อเดิมรุ้งทอง ร่วมทองโดยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดสาวแพรว จากนั้นจึงรับงานโฆษณาพิธีกร กับแสดงละครและมีผลงานมาเรื่อยๆอย่างต่อ ปัจจุบันสาวนุ่น ควบคู่กับการเปิดกิจการส่วนตัวเป็นร้านดอกไม้และร้านอาหาร เป็นที่ทราบกันดีนุ่นดารัณนั้นมีลูกด้วยกัน2คนได้แก่น้องไม้และน้องมุกและทางด้านน้องมุก ลูกสาวคนเล็กยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยตามรอยแม่นุ่นเข้าวงการเล่นละครขึ้นแท่นนางเอก ซึ่งปัจจุบันนุ่นดารัณคบหาดูใจกับสาวหล่อมานานถึง 9 ปี ซึ่งหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็จะพบว่านุ่นดารัณหวานใจสาวหล่อ มักจะออกมาโพสต์รูปคู่กันอยู่บ่อยๆ อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าสาวหล่อหวานใจนุ่นดารัณนั้นยังเข้ากับลูกสาวและลูกชายของนุ่นดารัณ ได้เป็นอย่างดีและมีความสนิทสนมกันมากๆทั้งครอบครัวจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า